พี่น้องเอ้ย ทุกข์ยากหายปากกำกินมันหมก คันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้เออ แม่น บ่กินหมกมันสิกินหยังล่ะพี่น้องก็กินส้มตำสิเจ้าค่ะหืม สวัสดีเด้อค่ะเด้อเป็นเป็นทางการเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้อิหล่าคำแพง เออ ได้ตำมะรุงมาพี่น้องได้ตำบักหุ่งมาแนมซ้ายแนมขวาว่ามีหยังดอกลมมันพัดวีวีวี อุ้ย อันนี้คือผักกระถินเด้อจ้ะเด้อกินหลายมันบ่ดีมันเหม็นหึ เหม็นแต่แซ่บ นี่เลยค่ะ เฮาต้องยอมรับเด้อพี่น้องว่าอีสานเฮานี่ขาดบ่ได้เด้อตำบักหุ่งนี่พี่น้องจ้านี่ เออขาดบ่ได้เลย มื้อนี้บ่ตำอิหยังหลายดอกตำหอยใส่กับปุ่นนะพี่น้องเนาะหอยของหอยเชอรี่บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องหือ หือ ร้านใดวะ อุ้ยตำบ่มึงหน้าลูกค้าเอ้ย อืม เฮ็ดปลานี่มันแม่นอยู่บ่นี่พี่น้องสิบ่ได้แล่นหอบสินไปกินน้ำที่เถียงบ่พี่น้อง อู้ยเบิ่งติล่ะพุ่นล่ะอืมอ่ะสู้ตาย อืม อืม ยังกับบ่สู้ตำบักหุ่ง กินบ่ได้ก็แซ่บนั่นพี่น้อง อืม ว่าแต่อยากแซ่บเบิดอืม ไม่เลือกเวลากินด้วยนะ อืม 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 บรรยากาศลมวีวีวี คิดฮอดอีพ่ออีแม่เด้อ อืม คิดฮอดสมัยก่อน สมัยเป็นสาวส่ำน้อย ลมวีวีจั่งซี้ไปหาปลาขอนพี่น้องไปหาปลาขอน อืม หาทุ่งนาอืม อืม คนสมัยก่อน เพิ่นบ่แพงไร่แพงนาเด้อ บ่แพงหมายความว่า ให้เฮาน่ะไปหาอยู่หากินได้ ซ่อนฮวกได้ หาปลาได้เขาบ่หวงอืม เพราะว่า ฮักแพง แบ่งปัน ฮักแพงแบ่งปันเด้ออย่าไปยืมเงินกันเด้อมันสิเป็นเรื่อง คันยืมเงินกันมันสิผิดกันคนฮักกันไปหายืมเงินกันเด้อพี่น้องเด้ออยากกินตำบักหุ่งก็ไปหาเงินซื้อเอาเองคันบ่ตำเองก็ได้ ผู้ใด กระเพาะท้องบ่ดี อย่าไปกินเผ็ดเด้อพี่น้องเด้ออืม อย่าไปหากินเผ็ดมันสิแสบไส้อืม แนะนำว่า ไปกินข้าวนำ บ่กับขนมเส้นข้าวปุ้น อืม กินแทนข้าวพี่น้องว่าซั่นว่าซี้เด้อ ใส่ซ้อนบ่เข้ากับหน้ากับตาอีสัน อืม อืม มาไกลปานนี้แมวยังนำมาฮ้องพี่น้อง อืม เผ็ดแฮง บ่ไหว เผ็ด นี่หมูเนี่ย เผ็ดแต่แซ่บ เอาจั่งไหน สิสู้ด้วยสิตูสู้ต่อหรือสิ ไปกินน้ำ อีกจะค่ำเสียดาย เผ็ดแต่แซ่บมันต้องกินนะคะ อืมอืม อืม บักลุงเลิม <laughs> บักลุงเลิม อืม ฮะมันเผ็ดอืม ไปหากินของหวานก็ได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้อหน้า สิสั่งบ่เผ็ดปานนี้ สิมาตักมาท่ายพี่น้องอีกเด้อจ้าเด้อ อืมส่องนี่มีแต่อีสานของแท้พี่น้องอีสานทุกอิริยาบถเด้อค่ะเด้อ <laughs> คลิปนี้ขอขอบพระคุณ พี่ๆน้องๆนะคะเด้อผู้ใดที่เห็นพี่นางก็ได้อืม ซอยกันดันกันเนาะพี่น้องเนาะฝากส่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ